สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arthur Channel นะครับผม คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นครัวเกมเมอร์นะครับ เมนูในวันนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดไข่เค็มนะครับผม ก็สำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ เอาแหละถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม เย้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวเกมเมอร์นะครับผมก็เมนูในวันนี้จะเป็นกุ้งผัดไข่เค็มนะครับผมสามารถทำตามกันได้ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผม
วัตถุดิบในการทำกุ้งผัดไข่เค็มวันนี้นะครับ ก็จะมีกุ้งครับผม ปอกเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ไข่เค็มครับ สูตรของผมจะใส่พริกเข้าไปด้วยนะครับ ให้มันมีความเผ็ดนิดนึง แล้วก็ต้นหอมครับ แล้วก็หัวหอม หั่นตามชอบเลยนะครับ หัวหอมจะหั่นเป็นเต๋าหรือว่าหั่นเป็นทางแบบผมก็ได้นะครับ แล้วก็กระเทียมตำกระเทียมนี่จะตำหรือจะหั่นก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำซอสกันก่อนเลยนะครับ ก่อนผัด
ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงซอสกันเลยนะครับ ก่อนแรกนะครับใส่น้ำมันหอยครับผม ประมาณ 1ช้อนสั้นเนี่ยนะครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับเท่ากัน แล้วก็น้ำตาลนะครับผม ประมาณปลายช้อนนี้นะครับ พริกไทยป่นนะครับผม อันนี้ใส่ตามชอบเลยนะครับพริกไทย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับพริกเผานะครับพริกเผานี่ก็ใส่ตามชอบเหมือนกันนะครับผมก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับเป็นน้ำสะอาดทีนี้ก็ทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับซอสที่คลุกเสร็จแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไข่เค็มอะครับผมชอบให้มันเป็นเนื้อแบบนี้ด้วยนะครับไม่ต้องตีให้ละเอียด ก็เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ไปลงมือผัดได้เลยครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการตั้งน้ำมันนะครับแล้วก็ให้น้ำมันร้อนพอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนนะครับ
ครับพอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยนะครับผม เจียวกระเทียมให้ส่งกลิ่นก่อนนะครับ พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ส่งกลิ่นแล้วนะครับให้ใส่กุ้งลงไปผัดนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน กุ้งนี่จะเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกเร็วมากนะครับผมตอนผัดก็อย่าใช้ไฟแรงนะครับให้ใช้ไฟกลางในการผัดนะครับ คอยกลับกุ้งด้วยนะครับให้โดนไฟทั่วๆกันนะครับ พอกุ้งเริ่มสะดุ้งไฟแล้วนะครับให้ใส่ หอมใหญ่นะครับลงไปผัดก่อน ถ้าคนชอบหอมใหญ่ที่ยังมีเนื้อกรอบๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับค่อยใส่ตอน เราผัดน้ำซอสนะครับผม พอหอมใหญ่ได้ระดับความสุกที่ต้องการแล้วนะครับก็ใส่ซอสที่เราปรุงไว้นะครับลงไปผัด ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไปก็ใส่น้ำนะครับผมแต่อย่าให้มันเยอะไปนะครับเดี๋ยวมันจะเหลวเกิน แล้วก็คนครับผม พอผัดซอสเข้ากับกุ้งดีแล้วนะครับผมก็ให้ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ปิดท้าย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ครับพอต้นหอมสุกแล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ นี่นะครับกุ้งผัดไข่เค็มของเราเสร็จแล้วนะครับผมก็สำหรับครัว Gamer นะครับทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ และใน EP หน้าจะเป็นเมนูอะไรก็คอยติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะครับเอามาให้แม่ชิมแม่ลองชิมหน่อย
อะไรลูกวันเนี้ย
กุ้งผัดไข่เค็มแม่ลองชิมดู
พัฒนาปะลูกวันเนี้ย
แน่นอนอยู่แล้วแม่
ไหนชิมดิฝีมือแค่ไหนลูก
มองร้อนนะ
อ่ะกินเองลูก
โอ้จบแล้วแม่